สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับ teacher ปุ้ยในรายวิชาบูรณาการนะคะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้เรื่องการปฏิบัติตนในฤดูฝน และการปฏิบัติตนในฤดูหนาวนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย
วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องรอบรู้ฤดูกาลนะคะ เราจะมาดูการปฏิบัติตนในฤดูหนาวนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ฤดูหนาวเราก็จะอาบน้ำอุ่นๆนะคะ เพื่อที่ให้ร่างกายปรับสมดุลกับอากาศได้ดีนะคะ ต่อไปการออกกำลังกาย การออกกำลังกายทำให้ร่างกายอบอุ่นและแข็งแรง สามารถต่อต้านโรคได้นะคะ เช่นการเป็นหวัด การไอ ต่อไปการสวมใส่ชุดกันหนาวนะคะ เป็นสิ่งสำคัญในฤดูหนาวมากเลยนะคะ เด็กๆต้องใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว รองเท้า ถุงมือ และหมวกให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอนะคะ และที่สำคัญเวลานอนเด็กๆต้องห่มผ้าหนาๆ เวลาเด็กๆนอนหลับ เด็กส่วนมากนะคะ จะไม่ชอบห่มผ้าตอนกลางคืนนะคะ เด็กๆต้องห่มผ้าไว้ที่หน้าอกเสมอนะคะ อย่าให้อกของเราเย็นนะคะ เนื่องจากปอดของเราอยู่ที่หน้าอกนะคะ ต่อไปการปฏิบัติตนในฤดูฝนนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เวลาเราเปียกฝนต้องรีบอาบน้ำสระผมให้แห้งนะคะ ฝนไม่ได้ทำให้เราเป็นหวัดนะคะเด็กๆ แต่ถ้าหัวเด็กๆเปียกแล้วเด็กๆไม่รีบอาบน้ำสระผมหรือว่าเช็ดให้แห้ง เด็กๆจะเป็นหวัดนะคะ เวลาร่างกายเด็กๆเปียกฝนเด็กๆต้องรีบอาบน้ำสระผมให้แห้งทันทีเลยนะคะ เพื่อที่เด็กๆจะไม่เป็นหวัดค่ะ ดื่มนมอุ่นๆก่อนนอนนะคะ เพื่อที่ร่างกายจะได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์ก่อนนอน และจะได้นอนหลับสนิททั้งคืนนะคะ ต่อไปให้เด็กๆหยิบวิชาบูรณาการเล่มนี้นะคะ เรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กขึ้นมานะคะ ให้เด็กๆเปิดไป ที่หน้า สามสิบเก้า นะคะ การปฏิบัติตนในฤดูหนาว สนทนาจากภาพเกี่ยวกับการปฏิบัติตนในฤดูหนาว แล้วสำรวจตนเองโดยขีดเช็คถูกลงในภาพที่เด็กๆเคยปฏิบัตินะคะ ภาพที่หนึ่งค่ะ อาบน้ำอุ่น เด็กๆเคยอาบน้ำอุ่นไหมคะ ถ้าเด็กๆเคยอาบน้ำอุ่น เช็คถูกลงไปเลยค่ะ คนไหนที่ไม่เคยอาบน้ำอุ่นก็ไม่ต้องเช็คนะคะ ต่อไปภาพที่สอง การออกกำลังกาย เด็กๆเคยออกกำลังกายไหมคะ ทีเชอร์ปุ้ยเชื่อว่าหลายๆคนต้องเคยออกกำลังกายทุกคนนะคะ เด็กๆเช็คถูกลงไปเลย ถ้าเคยทำนะคะ ต่อไป สวมใส่เสื้อกันหนาว ถ้าเด็กๆเคยสวมใส่เสื้อกันหนาว เด็กๆก็เช็คถูกลงไปได้เลยนะคะ และภาพสุดท้าย นอนห่มผ้าหนาๆ เด็กๆเคยนอนห่มผ้าหนาๆไหมคะ หรือไม่เคย ถ้าไม่เคยก็ไม่ต้องเช็ค แต่เด็กๆคนไหนที่ห่มผ้าหนาๆนอนหลับ ตลอด เด็กๆเช็คถูกได้เลยนะคะ ต่อไปเรามาดูข้างล่างนะคะ วาดภาพตามรอยปะ และวาดต่อเติมตกแต่งภาพเสื้อกันหนาวให้สมบูรณ์ แล้วระบายสีให้สวยงาม ก่อนอื่นเด็กๆเขียนตามรอยปะให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเด็กๆก็วาดอีกฝั่งหนึ่งให้สมบูรณ์เหมือนฝั่งซ้ายนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆระบายสีให้สวยงาม ต่อไปให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า สี่สิบ นะคะ การปฏิบัติตนในฤดูฝน ฟังเรื่องเล่าตามลำดับ หนึ่งถึงสี่ แล้วร่วมแสดงความคิดเห็นว่า เหตุใดจึงไม่ควรออกไปเล่นตากฝนนะคะ เรามาฟังข้อที่หนึ่งนะคะ ซันเล่นชิงช้าที่หน้าบ้านเมื่อฝนตกก็ยังเล่นตากฝนต่อจนตัวเปียกเลยนะคะ ต่อไปข้อที่สอง แม่เรียกซันให้เข้าบ้าน แล้วบอกให้ไปอาบน้ำสระผมด้วย ข้อที่สาม ซันเข้าบ้านแล้วอาบน้ำสระผม เช็ดผมจนแห้งตามที่แม่บอก ข้อที่สี่ แม่ให้ซันดื่มนมอุ่นๆ แล้วบอกซัน ไม่ให้เล่นตากฝนเดี๋ยวไม่สบาย ซันสัญญาว่าจะไม่เล่นตากฝนอีกนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดข้างล่างนะคะ เขียนตัวเลข หนึ่งถึงสี่ ตามลำดับจากด้านบน แล้วเขียนลงตามความสัมพันธ์นะคะ กับรูปภาพ
หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้การปฏิบัติตนในฤดูหนาวและการปฏิบัติตนในฤดูฝนไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมนำการปฏิบัติตนในฤดูหนาวและฤดูฝนไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ที่เชฟปุ้ยขอตัวลาไปก่อน เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ